ท่านใดที่ฝันว่าได้ลงแพหรือล่องแพไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดทุกข์หมดห่วง ท่านจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูงและญาติมิตรทางไกล โชคลาภจะตามมาภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 22 66 99 169 269 299 622 ท่านใดที่ฝันว่าได้ไปลอยกระทง หรือเห็นกระทงลอยน้ำ มีธูปเทียนประดับประดาสวยงาม ตามตำราทำนายทายทักว่า ถ้าท่านเป็นหญิงโสด จะได้พบกับชายที่เป็นเนื้อคู่ ถ้าเป็นชายโสด ท่านจะได้เนื้อคู่ที่เป็นหญิงมีความเพียบพร้อม และท่านจะได้ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 42 44 224 244 264 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองลงไปลอยคออยู่ในน้ำปล่อยตัวนิ่งเฉยให้กระแสน้ำพัดพาไป ตามตำราทำนายทายทักว่า การงานที่ท่านคิดไว้จะสำเร็จผล แต่จะต้องมีผู้มาช่วยเหลืออุปการะ หรือจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 19 71 319 671 814 ท่านใดที่ฝันว่าล้มลงแล้วลุกขึ้นมา หรือฝันว่าล้มลงไปในหลุม หรือตกลงไปในท่อของสกปรก แล้วปีนป่ายขึ้นมาได้ ตามตำราทำนายทายทักว่า การที่ท่านคิดไว้จะสำเร็จผลได้ด้วยดี ในชั้นแรกจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ตัวท่านจะต้องมีความอดทนและมีความพยายามมากยิ่งขึ้น จึงจะได้รับผลตอบแทนที่งดงาม เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 04 08 048 408 448 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองถูกลักขโมยของหรือเงินทอง หรือฝันว่าถูกโจรกรรมทรัพย์สิน หรือถูกโจรขึ้นบ้าน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ที่ป่วยจะหาย หรือทรัพย์สินที่หายจะได้คืน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 67 69 097 297 677 ท่านใดที่ฝันว่า ดูละคร หรือตัวท่านเองเล่นละคร ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะถูกคดโกงหักหลัง หรือคนในบ้านมักจะก่อความยุ่งยาก ความเดือดร้อนใจ ความลำบากใจให้ท่าน ผู้ที่กำลังมีคนรัก หรือท่านที่แต่งงานใหม่ๆ จะถูกคนรักนอกใจหรือขัดใจกันได้ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านงดการเสี่ยงโชคทุกกรณี ท่านใดที่ฝันว่า ได้ละทิ้งบ้าน หรือละทิ้งครอบครัว หรือภรรยาละทิ้งสามี หรือ สามีฝันว่าละทิ้งภรรยา หรือฝันว่าถูกทอดทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ตามตำราทำนายทายทักว่าจะเป็นฝันดีมีโชค และท่านจะได้รับความสุขอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามเกี่ยวกับความฝัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 66 67 69 619 646 647 ท่านใดที่ฝันว่าได้เดินทางเข้าไปในป่าละเมาะเล็กๆ หรือเข้าไปนอนอยู่ในพุ่มไม้ หรือในป่า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการเจ็บป่วย หรือคนภายในบ้านจะรับเคราะห์เจ็บป่วยแทน ดังนั้นในช่วงนี้ ท่านอย่าคิดที่จะเสี่ยงโชคใดๆ ท่านใดที่ฝันว่าได้ไปล่าสัตว์ หรือยิงสัตว์ต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความเดือดร้อนในระยะแรก แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ หรือช่วยให้ชนะศัตรูได้ในภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 46 47 406 407 607 ท่านใดที่ฝันว่าได้ฉุดลากรถบรรทุก หรือเกวียนหนัก ไปตามถนนหนทาง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายเป็นปกติ และท่านจะมีโชคลาภ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 56 57 559 566 576 ท่านใดที่ฝันว่าได้ลาภผลอันหนึ่งอันใด ซึ่งจะเป็นลาภยศหรือลาภจากของมีค่า ตามตำราทำนายทายทักว่าเป็นฝันดี ซึ่ง จะอยู่เย็นเป็นสุข จะทำให้สุขสบาย หรือมิฉะนั้นก็จะได้ลาภดังในฝัน ในระยะเวลาอันใกล้มานี้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 51 52 151 251 252 ท่านใดที่ฝันว่าได้ล้างหน้าตนเอง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับชื่อเสียงและเกียรติคุณ ถ้าท่านฝันว่าได้ล้างเท้า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือการค้าขายไปในทางที่ดี มีความเจริญรุ่งเรือง และมีกำไรมาก ถ้าท่านฝันว่าได้ล้างภาชนะสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรทางไกล ถ้าท่านฝันว่าล้างบ้าน ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และจะได้รับความสุขขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 27 28 227 372 727 728 ท่านใดที่ฝันว่าศีรษะของตนเองล้าน หรือหัวล้าน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีเคราะห์อย่างหนัก ถ้าท่านฝันว่าศีรษะของท่าน ศีรษะล้านมารวมกันอยู่หลายคน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคลาภหรือคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะประสบผลสำเร็จ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 01 06 08 008 501 506 ท่านใดที่ฝันเห็นลิงหรือลูกลิงเล็กๆไต่ยั้วเยี้ยบนต้นไม้ หรือไต่ตามสถานที่ต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับความเดือดร้อนจากเด็กๆภายในบ้าน หรือเด็กๆอื่นๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 66 69 609 669 691 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองแลบลิ้นหลอกคนอื่น หรือแลบลิ้นออกมาเลียอาหาร หรือแลบลิ้นออกมา หรือใช้ลิ้นในลักษณะอื่นๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือมีเรื่องทะเลาะวิวาท ถ้าฝันว่าได้กัดลิ้นของตนเองขาด หรือถูกตัดลิ้น ท่านจะรับความเจ็บป่วย หรือเสียเงินเสียทอง ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านงดเสี่ยงโชคทุกชนิด